สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะไพ่บอกว่าคุณคิดถึงเขามากแค่ไหน แต่คุณก็จะพยายามอดทนเนาะ ส่องนะคะ เพียงแต่พลังงานการส่องเนี่ยดูเหมือนนานวันก็ยิ่งห่างไปกว่าเดิมได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าคุณเคยส่องเขาแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน อาจจะเหลือแค่เช้าเย็น หรืออาจจะแบบ เหลือวันละครั้ง จากวันละครั้งนะคะก็เป็นวันเว้นวัน จาก วันเว้นวันอาจจะเป็น 5 วันครั้งก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะการส่องที่ดูเหมือนจะ ห่างไปเรื่อยๆ ในฝั่งของเขาเขาดูหนักหน่วงไม่ต่างจากคุณนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย รูปแบบของการส่อง จะมีแตกต่างกัน คือคุณส่องอะส่องให้เห็นแค่ว่าเฮ้ยเขาเคลื่อนไหวไหมเขายังแบบดูเหมือนสนใจเราไหมนะคะ เช่นการโพสต์ตรงนั้นเนี่ย เอ่ยถึงเราไหมเกี่ยวข้องกับเราไหมสัมพันธ์กับเราไหมนะคะ แต่พลังงานของเขาเนี่ยมองว่าเขาส่องหนักกว่าคุณ คือคุณอาจจะห่างเว้นช่วงระยะได้ แต่เขายังเท่าเดิมไม่ต่างจากเดิมนะคะ อย่างเช่นถ้าเคยส่องแบบเช้ากลางวันเย็นเขาก็ยังส่องแบบเช้ากลางวันเย็น ถ้าส่องมากกว่าวันละ 3 ครั้งก็สามารถแบบส่องมากกว่า 3 ครั้งได้เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไม่ลดนะคะ ทีนี้เวลาที่เขาส่องคุณเนี่ย ส่องเพราะความคิดถึง นะคะ แล้วก็ส่องด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อส่องแล้วนะคะ อาจจะมีความอยากรู้อยากเห็นเพิ่มเติมแบบเท่าทวีคูณได้ด้วย แม้คุณจะไม่เคลื่อนไหวอะไรก็ตาม นะคะ ความสงสัยหรือความอยากรู้อยากเห็นก็จะเป็นในรูปแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ถึงไม่เคลื่อนไหวอะไรล่ะทำไมนิ่งเงียบไปทำไมหายไปหรือไม่เล่นบัญชีนี้แล้ว หรือนะคะไปเล่นบัญชีอื่นหรือมัวคุยกับใครสักคนหนึ่งจนไม่ได้สนใจนะคะเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือไม่ได้สนใจว่าเขารออยู่ หากคุณเคลื่อนไหว คุณโพสต์อะไรก็ตามนะคะเขาจะต้องมาดูก่อนว่าสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ยมันเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับเขาไหม ถ้าไม่เกี่ยวข้องถ้าไม่สัมพันธ์ถ้าไม่เชื่อมโยงถึงเขาเลยถ้าไม่ได้มีการสื่อสารโดยตรงหรือทางอ้อมถึงเขา เขาก็จะ มีข้อสงสัยมีความอยากรู้อยากเห็นว่า เพราะอะไรทำไม ถึงโพสต์แบบนั้นทำไมถึงโพสต์แบบนี้นะคะ ทำไม ไม่โพสต์เกี่ยวกับเขาทำไม ถึงไม่เอ่ยถึงเขาลืมเขาไปแล้วเหรอไม่คิดถึงเขาเหรอนะคะ หากคุณโพสต์สื่อสารถึงเขาเขาก็อยากรู้ว่าคุณจะโพสต์อะไรอีก เหมือนคนที่ติดขอบจอใจร้อนนะคะอยากรู้ความคิดความรู้สึกแล้วก็ความเป็นไปของคุณ เขาควรระวังนะคะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยหากเอาแต่ส่องกันไปส่องกันมานะคะก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่แค่นี้นะคะไม่สามารถที่จะเดินหน้าหรือถอยหลังจากนี้ได้เลย หากอยากกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะควรจะโพสต์ถึงเขาในเชิงบวก เท่านั้น อาจจะสามารถกระตุ้นทำให้เขากลับมาหาคุณได้นะคะ หรือหากคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะมานั่งรอหรือนั่งเสี่ยงว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ก็ พุ่งตรงเข้าไปหาเขาได้เลยนะคะ พูดกันชัดเจนตรงๆจะดีที่สุดนะคะ แล้วความสัมพันธ์ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิมได้